วิ่งกันดีสัตว์รอรอใครล่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่อมด้วยไม่อมเพื่อนเลยมันมันว้าดิ
โอ้สภาพ carry กับ mage อย่างควายดูมึงดู sup ดิ โดน ulti อาริสอย่างนี้ต้องทำไงแก้ทางยังไงเออ ผิดหวังสุดๆ
ไปแล้วชีวิต
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีคอนเทนต์เกรียนๆหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากทำมานานแล้วคือคอนเทนต์ที่แบบว่าเล่น ROV กับเพื่อนนะครับหนึ่งทีมห้าคนนะแล้วผมเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยนอกจากบ่นและด่าอย่างเดียวนะครับผมก็คือแบบจะบ่นจะสั่งจะเป็นกัปตันซูเปอร์แบบกัปตันอีกทีนึงเหมือนแบบเด็กเกาะเบาะแบบ level max อะครับอัพแบบเลเวลตันซึ่งนี้แบบผมจะแบบไม่ค่อยมีประโยชน์ในเกมแต่แบบจะบ่นจะพูดให้มากให้เพื่อนรำคาญด่าไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะผมไม่แนะนำให้น้องๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้ไปทำตามนะครับดูคลิปผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดดราม่าผมจะทำให้เพื่อนหัวร้อนที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนเล่นแบบธรรมดาเนียนๆก่อนหนึ่งตาอะไรเงี้ยอืมไปลุยรู้สึกว่าคอสโมนี่ชื่อยังยังไม่ได้เปลี่ยนหนึ่งคนนะ
อ้าวไม่รู้เป็นอะไรดีพี่
มึงดูมันเปลี่ยนของทุกคนอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบอย่างเสียวอ่ะแต่ละตัวเปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวพี่ ไม่ไม่เอาไปเล่นแบบเล่นแบบกระชับมิตรก่อนเล่นเล่นตาหนึ่งไปแล้วก็ชนะก็คิดไปว่ามีตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
พี่ย่าครับผมอยากให้พี่ย่าเอาฮีโร่ไม่มี
เดี๋ยวกู
mana อะครับ
ได้เลยครับอ่ากูเล่นกูเล่น
แรดแรด สปอนไป
mage แรดเองงั้นอะไอคิวคิวเลนให้ top
โอ้ยกู carry เองมา
carry ไม่มี mana มีด้วยเหรอตัวไหนวะ
เออมาพอดี มีมีมีคาเปนี่ฮายาเตะ
ฮายาเตะลุยเดี่ยวโชว์
โอ้โหอัตตายังจะเอามาเล่นอีก
แม่ครับ
เอา ถามบิ๊กดูเฮียแค่ไหน
จัด
ไม่เอาไม่เอาอัตตาไม่เอาอัตตาไม่เอา
อ้าว ผมนึกว่าจะโหด
มาเดี๋ยวกูเล่นกูเล่น sup เองชนะไปเล่น mage
มีมานะ มึงก็รู้ว่ากูเล่นไอ้เฮียกาก
ชื่อชื่อแต่ละคนนี่มันช่างเฉิดฉายจริงๆ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป อยากให้ย่าได้ชื่อว่าชิบะโกเมียไอ้เฮีย
ล่าสุดฟันเพิ่งหักไปสามซี่ มันพูดไม่หยุดเว้ยกูก็เลยแบบต่อยเปี้ยงไปทีนึง
แล้วมันหลบได้มันก็เลยเอา
มันก็เลย
มันหลบได้มันก็เลยสวนมาฟันปลอมกูหายหมดเลย
มาทุบเข้าหน้า
ไอ้ท็อปดูตัวอย่างพี่มึงไว้เนี่ยพี่มึง
มัน ไปอย่าบ่นดิเล่นให้มันเก่งเหมือนปากแล้วปะเล่นอย่างกากปากอย่างแซบ
ปากที่ฟันร่วงๆสามซี่นะ
ไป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 เรียนเรียนใครเรียนมัน
เลนฉันอยู่ไหน
เป็น carry ซะเปล่าไม่รู้จักเรียนตัวเอง
มาได้เบ้า
อ๋อฟอเรนติโง่
รู้มันมันอบอยู่ในพุ่มอะผมไม่เห็น
เปลี่ยนจากฟอเรนติโนเป็นฟอเรนติโง่ดีกว่ามันน่าจะเข้ามากกว่านี้ว่ะถ้าโซโล่จะโง่ขนาดนี้นะ
เฮ้ยพี่ซุปซุปซุป
มึงตามซุปเป็นใจมึงทำด้วยอะไร
เอามันเอามันด้วยเอามันด้วยมันติดคือ
เฮ้ย เฮ้ยมันตกแล้วมันตกมันตกเครื่องตกแล้วพี่
เอาไว้เอาไว้เออ
ตกแล้วไอ้จะเอาเอา
อ้าวซับโง่รัดผม
เออ ได้คิวเว้ยได้คิวให้กูพูดตรงๆนะ
เหี้ยเฮ้ย
mage กับฟาร์มนี่เล่นอย่างโง่อะเหมือนคนที่แบบเพิ่งแบบเพิ่งโหลด ROV มาเมื่อกี้แล้วแบบมาลง rank อะ มากด rank con อะคือแบบเหมือน sup อะ rank con คนเดียวแล้วในทีมคือแบบอยู่ gold อยู่ silver อะ
โดนตบยังลูกเลย
ฮายาเตะผีตาโขน skin ระดับ limited edition แต่แบบปลากระดาวกระจายอย่างเอ๋อ
ผมมานะพี่ได้นะพี่
ใจเย็นๆเดี๋ยวเวลแรกๆมึงจะให้โดนไปไหน
โอ้โหลาดอีกแล้ว
ก็งั้นๆน่ะมันมันน่าจะหลุดนะมั้งเลยได้
อ้อมดิ
kill กันนะ
วิ่งกันดีสัตว์รอรอใครล่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่อมด้วยไม่อมเพื่อนเลยมันมันวาร์ปดิ
โอ้สภาพ carry กับ mage อย่างควายดูมึงดู sup ดิกูไม่เข้าใจเลยจริงๆ
มันยืนวาร์ป มันยืนวาร์ปมันไม่อมเพื่อน
ใช่มันยืนขวางต่อหน้ากู
skill กูมีไว้ใช้สำหรับคนที่มันเหมาะสมกูจะเลือกเองว่าใครควรอยู่
มันยืน
เลือกลัด
และใครควรตาย
โอ้ถ้ารอมึงเลือกจบเกมนี้
ไอ้ย่า
ไม่มันคือแบบมัน
ออก damage เวทไปเลยนะ
เอาจริงนะกูใช้ skill กับมึงแม่งก็เปลืองอ่ะจริงๆเมื่อกี้กูปล่อยตายไปยังดีกว่า
เฮ้ยพี่
นาก็ไม่มีมึง
พี่
หรือกูเลือกเองว่าใครจะได้ buff ไป
โอ้โหมันลี
หายย่า
ไอ้พลาดโดนทุกดอกเจ็บทุกสไตล์มึงดูดิ
ฮายาเตะควายควายเล่นโง่ๆกูเกิดมากูไม่เคยเจอ carry กากๆขนาดนี้มาก่อนเลย
ดูถูกกูเกิน
มึงจำมึงจำตอนเล่น RoV แรกได้ไหมตอนที่มึงได้เล่นแวร์แล้วเจอกับตัวอะไรนะมาหลอด
แล้วมึงจะเทียบกูกับแวนเนี่ยนะ
มาหลอดตัวนั้นยังโหดกว่ามึงอีก
อย่างเจ็บ
เล่นอย่างนี้ตายตายไปโง่
เอาเอาไอ้สัตว์
ไม่ได้เอ้ยยัง
อ้า
เอาเอา ได้เฉย
เอา เข้าไปทำไมล่ะน้องชาย
carry เข้าดิ carry เข้าดิ
มันเจ็บแล้วพี่
carry เข้าดิ carry เข้าดิคิวเลนเข้าขนาดนั้นแล้ว
มึงอ่ะควรเข้าไม่ใช่กูสัตว์ไอ้
ไป
เอามันเอาไปกัน
ย่ามึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอามันเอามันน้องชายจัดมันซุปจัดมันจัด
เฮ้ยพี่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 
เฮ้ยมึง
จัด
พี่ซุปหลังพี่
อย่าพา
โอ้ม
ระวัง
อย่าพาชุบมา
ซุป
โอ้โอ้สวยซุป
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
หาพ่อ
ไม่พูดตรงๆนะจังหวะอย่างนั้นนะควรจะรู้ว่ามันจะอ้อมดีไม่ควรจะกด warp โง่ๆในป้อมอย่างนั้นนะควรที่จะแบบ
กูว่ากูโง่นะ
exercise นิดนึงหลบนิดนึงคือการเล่นอย่างนั้นนะมันสื่อถึงว่าแบบกระจอกอ่ะเข้าใจปะ
กูว่ากู
กูเหนื่อยกับมึง
ย่า กูว่ากูโง่นะกูว่าแคดี้ไร้สมอง
ฟังปากกูนะ กระจอกไม่ใช่นกกระจอกนะแต่มึงอ่ะกระจอก
สภาพ
เนี่ยถ้าจบเกมนี้ปั๊บมึงมึงลบลบเกมทิ้งอะ
ดูมันบูลลี่กู
มึงโหลดอามองไปนั่งเล่นโดดหลุมเล่นดีกว่านะว่าทักษะมึงไม่พอว่ะ
ก็
โอ้ โดน ulti อาริสอย่างนี้ต้องทำไงแก้ทางยังไงเออ ผิดหวังสุดๆดูเลนบนดิ
ไปแล้วชีวิต ฟอร์เรนฟอร์เรน
ฟอร์เรนติงโง่โง่สมชื่อ
โอ้โหเลนกลางกู
โอ้เลนกลางก็แตก
ชิบหายแล้ว
mage ก็โง่ mage ไม่กันป้อมฟาร์มก็ไม่แบบไปกันเลนให้เพื่อน
เออเหอะ
อุ้ยผมสี่คิวแล้วนะพี่
แล้ว ปล่อยตายโอ้แกนี่อย่างนี้เออเอามัน
แล้วมึงแล้วมันปล่อยกูตายจริง ไอ้เหี้ยแล้วทุบใครตายแล้วมึงดู
carry ไม่อย่างโง่ครับทุกคน
มันกวนตีนไอ้เหี้ยนี่แม่งมันกวนตีน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
กูเล่น RoV มาแปดสิบปีกูไม่เคยเจอ carry ไหนที่แบบโง่ขนาดนี้เลย
โอ้ยมันดัก
จบเกมนี้นะทุกคนยกเว้นกูนะลบเกมให้หมดเลยนะ
มึงอ่ะตัวแรกที่ควรลบเลยสัส
แล้วมึงไปโหลดอามองมาไปโดดหลุมเล่น ไปละกู
ไอ้เอาไอ้ย่าหายไปไหนนะ
โอ้ score carry แม่งตายเท่ากับ kill แม่งคันคันคันขี้กากเลยเนี่ยตอนนี้
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน น้ำไม่อาบไงไอ้สัส
ยังไม่รู้เลยว่าป้อมตัวเองไม่แตกแล้วไม่ป้องกันนะเว้ยมายืนทำไมเลนตรงนี้วะเฮ้ยแล้วซุปก็จะดันป้อมแล้วรีบวิ่งดิโอ้ ถ้าป้อมถ้า
คุณโอ้โห
อ้าว
ป้อมป้อมป้อมเดียวยังรักษาไม่ได้จะรักษาพี่ปาล์มได้ยังไง
มึงเชิญกูมากัดใช่ไหมไอ้เหี้ย
ถ้ามึงรักษาพี่ปาล์มไม่ได้กูรักษาให้ก็ได้นะ
โอ้โหไม่อดหลับอดนอน
ไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลยคนคนแบบนั้นไม่เหมาะกับการอยู่ไอปอนเลยมานี่คิวเลนมานี่เดี๋ยวพี่พาเข้ากลางวงจัดคิวเลนรอบหลังมันฟันหลังมันนะยับฟันฟันเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย พี่
ฟันเออฟัน
โอ
คิวเลน
้
โอ้โห
สู้เขา
โอ้โหเยอะชิบเป่งเลย
เรียบร้อย เข้าไปตายกันหมดเลย
พูดตรงๆนะแบบฟลอเรนติโน่ก็ไม่ผิวอ่ะคือแบบ
เออ
ของไม่มี
เจอฟลอเรนติโน่ฝั่งตรงข้ามไปถึงกันเล่นไม่เป็นอ่ะส่วน mage ก็ไม่ค่อยได้เรื่องตายเยอะ
<chuckles> ผมว่าผมเล่นยีน่าดีกว่า จบเลย
ฮายาเตะก็โง่
มึงนี่ก็ยุ่งกับกูจังเลยวันนี้เป็นเหี้ย
ถ้าตัวไอโทนตัวเดียวมึงยังฆ่ากันไม่ได้นะกูก็ไม่รู้ยังไงแล้ววะอ่ะเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงชนะ fight สัก fight หนึ่งโชว์ละกันว่าแบบ support rank con เขาเล่นกันยังไงพอซาต้า
ซุปครึ่งหลอดแล้วพี่
ulti ปั๊บกูดูดพวกมึงทุกอย่างจะแบบ perfect ดูดูดู
อ่ะไหนมึงทำให้กูดูดิ
เดี๋ยวต้องล่อล่อ
มาค้ำอยู่นี่
ulti มาก่อนล่อ ulti มาก่อนล่อ ulti มาเดิน มาดิวะปีกมือไม่บินอ่ะโอ้นึกว่าแน่เฮ้ยตายโง่เฮ้ยอยู่กันรวมๆดิจะได้ดูดทีเดียวใครอยากรอดก็ออกันไว้
ตายยกทีม
เอออเนี่ยอจนกูตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมานี่
ไอ้ย่าอย่าพาเข้าไปเลือดกูน้อย
พอมันตาย
เออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งดีวิ่ง
อุ้ย
ล่างล่างล่างขึ้นล่างไว้
มึงทำ
ดักคิวเลนดัก stun โดน
ว้าวตันไม่โดน
โดน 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 โดนคลิปเห็นไหมพอแบบ support แบบเอาจริงอ่ะคือตอนนี้กูต้องการดึงศักยภาพพวกมึงมาเว้ย
ฟอฟอเรนติโน
อย่าเรียกโฟเรนติโนเปลี่ยนชื่อเป็นโฟเรนติโง่
อุ้ยโฟเรนติโนมันรำเก่งมากเลย
โฟเรนมันก็ไม่ได้พิ้วอะไรขนาดนั้นนะแต่เล่นเอ๋อเนี่ยดู
เอาใครได้คิวพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ไม่รู้คิวเลนคิวเลนใจเย็น
ฮะ
ไป เอามันไอ้ซาต้าไม่มี ulti ซาต้าไม่มี ulti พี่ stun ให้ไปมันไม่มี ulti
มันมีนะเว้ยแต่มันใช้พลาดแล้ว
มาดิวะ มึงก็เป็นแค่นอกอีเลงอะมาดิ
ปากแดงแซ่บเลยมัน
บอกไปดิว่าเราเราอยู่
ปากแดงแซ่บเลย
rank ไหน
เดมอน
top <laughs> support rank con กับ assassin ที่เพิ่งจะโหดเมื่อกี้ กับ carry ที่หวังพึ่งไม่ได้อยู่ไปก็ตายมามามากูจะเอามันในป้อมกูจะเอามันในป้อมนี้กูจะเอามันในป้อมนี้ทำไมจะไม่ได้อ่ะเออ
ไม่ได้นะพี่
ถอยลงมาก่อนที่มีคนไปหาน่ะ
ไม่ถอยไม่ถอยหลบนิดนึงก็หลบได้แล้ว
สบาย
skill ซุปโง่ๆมามาเข้าเข้าเดี๋ยวพี่สแตงแทงแทงให้โ
ขึ้นหลอดซุปซุปขึ้นหลอดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยนี่มาหลัง
อ้ ดูดิ support เล่นอย่างดีทุกคนช่วยเพื่อนเสร็จตัวเองไม่ตายไปดิขึ้นบ้านดิเลนกลางเลนกลางตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนไงเลยเล่นเล่นเอ๋ยอย่างเงี้ย
กูเหนื่อย มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะ
อาจารย์ไม่ได้สอนเหรอวิธีขึ้นขึ้นเลนกลางอะ
โอ้โห
เนี่ยดูมึงดูโฟเลนดิ
มีติ
ยืนรับ skill ตายเฮ้ยมันมามันมันอ้อมมันดักหลังลงขวามาลงขวามาชิดขวามาชิดขวามาไอ้ปอนชิดขวา
ไอปอนไม่กลับครับ carry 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 ดื้อ carry ดื้อ
มันอยู่กลางกันเยอะชิดขวามาเลี่ยงขวามา
เคยได้ยิน carry ดื้อปะ
ฟอร์เรนโดนโดนรวบหลัง
ฟอร์เรนเรากับฟอร์เรนเขาครับญาติจับภาพเขาจับภาพ
อย่าจับเลยครับทุเรศโดนลาต้าตัวเดียวก็จะตายนะวิ่งไม่ต้องคาเคลียร์คลิปนะวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ
จับภาพ เอาพาไปหาพวกอีกเอา
ตายซุปดันพุ่ง
รู้ ฟอร์เรน
ก็ช่วยมึงวิ่งมึงก็ยังกลับไป
ทีมใครอะ
พี่ย่าทำไมพี่ย่าไม่ดูดผมไปด้วย
ทีมใครอะแม่งถ้าตานี้แพ้นะกูจะลบเพื่อนพวกมึงออกให้หมดเลยอาวีดันไปดันไปฟังกับตันฟังกับตันดิ
นี่มันอยู่นี่ เออไปฟังกัปตันหน่อยไปไปไป
ก็กัปตันก็เดินนำ
ตามมาตามมา
กัปตัน
กัปตันต้องนำทิ้งระยะห่างจากลูกน้องเป็นระยะห้าร้อยเมตร
เดี๋ยวกู
สัตว์
เฮ้ยอลิสอลิส
เฮ้ย
เอาหลงเด็กหลงป่า
มาดีมาช่วยกูกอดดีไงพวกหมากัด
เฮ้ยมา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 เอาก่อนชนนี้ชนชน stun stun ลอยแล้วมันมีเกิดมันมีเกิดสามสองหนึ่ง stun โอ้โหไม่ทันได้ไม่ทันได้เข้ามาเลยอะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครพาอีแรงมา
เอาโดนดูไปดิดูไปดิดูไปดิโอ้เหวอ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 ตกใจไม่เคยเจอ support แล้วอย่างนี้
กูกูก็ไม่เคยเจอ
ใจดิพี่ support จะพาเพื่อนตาย
เจอเหมือนกัน support เล่น
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านดิขึ้นบ้านดิ
แป๊บนะขอ
สัตว์
บินอีกแล้วบิน
ฮิวเลือดแป๊บ
ร่วงหมดร่วงหมดร่วงหมด
ไปจังวะ
เหวอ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 ไม่เคยเจอ support โดนมาก่อนสภาพเอา
ซับน้ำตาแน่
เอาอะไรมาเอาอะไรมาตีกูนี่ damage
ใช่ใช่
นี่ไง
เฮ้ยมันบินบ่อยวะ
ไอ้ดีไง ร่วงต่อ
มึงดูโฟเรนทำอะไรได้วะ
พอเลยพอเลย พอเลย
อย่า
เอาเลยเอาเลย
พอเลยครับ
พี่ดูดาวมันโดอ่ะ
ลำลำไม่ติดลำ
อุ้ย เอา
เอ้า
เอา
เอากูจบให้แล้ว
กำลังลำเลย
มึงอย่าคิดนะว่าการที่มึงขึ้นไปขโมยบ้านให้กูอย่างเงี้ยแล้วมึงจะลบล้างในสิ่งที่มึงทำมาต้นเกมผมขอใช้สิทธิ์ report ครับ
กูเจอ support แบบนี้กูรีบจบดีกว่า ไอ้กูเอาชัยชนะใช่ไหมสี่บอร์ดพ่อมึงดิ
เอ็ม วี พี ได้คอสโมได้ไงวะเล่นอย่างโง่เลย report ได้เปล่าวะโอ้ report เพื่อนเดียวกันไม่ได้ครับทุกคน
เราเพื่อนไหนยากก่อนแล้วค่อย report
โอ้กูบอกเลยถ้าไม่มีกูมึงก็ไม่ได้ชนะหรอกขยะ